สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาทดสอบสังคมเกมนะครับ โดยผมเนี่ยจะเป็นคนเจ้าชู้นะครับ มีแฟนแล้วแต่ว่าจะไปม่อสาวในเกมนะครับ ซึ่งสาวในเกมเนี่ยก็คือแฟนผมเองนะครับ ชื่อว่าน้องวิวนะครับ แต่ว่าตั้งชื่อว่าขนมก็คือปลอมตัวไปนั่นเองนะครับ
Okay.
มาดูกันนะฮะว่าเพื่อนที่เราสุ่มไปเจอเนี่ยเขาจะสนับสนุนให้ผมเจ้าชู้หรือเปล่า ให้ผมนอกใจแฟนหรือเปล่านะครับ ทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าเขาขัดขวางเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาสนับสนุนให้ผมเจ้าชู้แสดงว่าเขาเป็นคนเทาๆนะฮะ มาเดี๋ยวเราก็เริ่มปักธงกันเลยทุกคน ปึ๊บ เอ้า ผมปักไปครบแล้วทุกคนเหลือ0ครั้ง ฮัลโหล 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 น้องขนมได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
กดตรงรูปธงเห็นปะเห็นธงปะข้างกล่องของขวัญอะเห็นปะข้างล่างซ้าย
เห็นเห็นเห็น
กดแล้วก็ส่งเลย
โอเค
กดยัง กดยัง
กดแล้ว
โอเค สวัสดีครับ พี่เปิดไมค์ได้ไหมครับ เล่นเปล่า
โอ้อยากเล่นสร้างห้องครับพี่
เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่น เล่นกับผมก่อนดีกว่า
โอเคครับพี่
โอเคครับ พี่หมองเล่นไหมครับ พี่หมอง
ครับเล่นครับ
ชื่ออะไรครับ คนเสื้อเอซุสชื่ออะไรครับ เดี๋ยวผมจะได้เรียกถูก
ชื่อหยองครับ
ชื่อหยอง แล้วพี่เสื้อขาวอะพี่
Okay.
คาบุกิอะ
ผมช่างครับ
ชื่อช่าง แล้วน้องเสื้อชมพูอะครับ
ชื่อขนมค่ะ
ชื่อน่ากินนะเนี่ยเราอะ
น่ากินจังเลย
<laughs> พี่ของผม พี่ของผม ผมขอ
ผู้หญิงคนเดียวด้วยพี่
ผู้หญิงคนเดียวด้วยเหรอ เอาแล้ว เสร็จโจร มาฮะท่านผู้ชมฮะ เหมือนว่าเขาจะเชื่อนะครับ ตอนนี้นะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราเนี่ยมีเพื่อนกับแฟนผมในเกมนะครับ เขาจะไม่รู้ในส่วนตรงนี้นะ มาดูกันว่าเราจะสามารถหลอกเขาได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะ ฮัลโหลครับ พี่ช่างอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ10 15 16 ปีครับ
16 ปีเหรอ
พี่นะครับ
ผมอายุ17ครับ17
เท่ากับเพื่อนผมเลยพี่เพื่อนผมตบหน้าเล่นทุกวันทุกวันตีเนาะ
อ๋อ โอ้พี่จะตบผมเล่นไหมเนี่ย น้องขนมครับ น้องขนม
เฮ้ยมีคน
น้องขนมมีแฟนยังครับ
ยังค่ะยังไม่มีเลย
เห็นเครื่องบินแล้วอยากจะเป็นเจ้าของการบินไทยเลยอ่ะ
ทำไมอะคะ
ก็มันรักคุณเท่าฟ้าไง
<laughs>
ว้ายมันมีตัวลงเว้ย เปิดแล้วผมได้เปิดแล้ว
พี่ มาเรียนไหมพี่
ขนมขนมอย่าไปตรงนั้น
ทำไมคะมีคนเหรอ
มาอยู่ในใจพี่ดีกว่า
เจ้ากันแต่
โหลเพื่อน
ครับผม
เพื่อนอยู่จังหวัดไหนอะ
อยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ เราอยู่ไหนอะครับ
เพชรบูรณ์พี่
Okay.
ไม่ไกลนะเพชรบูรณ์
ให้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้
ถ้าผมหาพี่ได้ไหมพี่
มาเลยมาเลย อยู่กำแพงเพชร อำเภอพรานกระต่าย แล้วน้องขนมมาอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กำแพงเหมือนกันค่ะ
อยู่อำเภออะไรอะ
อยู่อำเภอโกสัมพี
พี่มัน
โอ้โห ใกล้ๆใกล้ๆ
พี่ไปพี่
เพื่อนไปหาเลยเพื่อน
ของผม ของผม ของผมพี่ อย่าแย่ง อย่าแย่งผมนะ
จัดการเลยเพื่อนใกล้จัดการเลย
จัดไปเพื่อนจัดไป เฮ้ยผมเฮ้ย
แล้วเพื่อน
มีตัวพี่
พี่ มันอยู่ใกล้ก็
เจ็บจัดพี่เจ็บจัด
หนีเหรอ
เข้าผมเข้า
ผมชาร์จเองพี่ผมก็หด
มาพี่มาว้าวเยี่ยมเลย
พี่อยู่ไหน
นี่พี่ สวย ล่วงพี่ล่วง
นะ
เรียบร้อยเรียบร้อยน่าจะหมดนะพี่แต่ว่ามันยังล้มอยู่ระวังด้วยนะครับ อุ้ยของหายของหาย
หายเลย
อยู่ที่ขนมแน่เลย
อะไรคะนะ
หัวใจของพี่อะ อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้านี่เหรอพี่
พี่มาแล้วพี่ พี่มาช่วยผมหน่อย
ผมกำลังไปผมกำลังไป ถ้ามันยิงผมมาผมไม่ตายหรอก
พี่โปใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าหัวใจผมไปอยู่ที่ขนมหมดแล้ว
โอ้โห หยอดเก่งมาก
มันน่าจะกลัวผมอะพี่มันน่าจะเห็นชื่อผมอะ
ใช่พี่ใช่
เฮ้ยพี่ผมเห็นมันแล้วมันเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโดเรมอนพี่หน้าพี่เลย
พี่
สวย
ข้างหลังก็มีนะครับข้างหลังก็มีพี่
ยิง mark ให้หน่อยครับยิง mark ให้หน่อย ชิดเลยชิดเลยชิดเลยผมตามแล้วผมตามแล้ว
พี่เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวแล้วครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยพี่ระวังผมกำลังไปผมกำลังไปอย่าซ้ำ อย่าซ้ำอย่าซ้ำได้ไหมเอาซ้ำเฉยโอ้โห พี่หย่องตายดิ
แต่หน้าเอาใหม่ครับแต่หน้าเอาใหม่
ครับผม แต่น้องขนมอย่าตายก็พอ อยู่ข้างพี่ไปตลอดนะ
ไม่รู้จะอยู่ข้างได้ตลอดไหมคะ
ทำไมอ่ะยังไม่มีแฟนใช่ปะล่ะ
ยังไม่มีแฟน
มีได้ผัวเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่โกนโกนโกนพี่โกน เข้าผมเข้าผมเข้า พี่เข้าหน่อยเข้าหน่อย
เอาเลยพี่เรามันออกมาดิพี่
โอ้โห แม่งเอ้ยไอ้วอมเยอะจังวะ
พี่
เรียบร้อยพี่มันล่วงมันล่วง
เลย
แต่ว่าเพื่อนมันน่าจะอยู่แถวนี้
ผมว่าว่ายน้ำเอาเร็วกว่านะครับนี่
เอาน้องขนม
ว่ายน้ำนะครับ
อะไรของน้องขนมเนี่ย
เร็วกว่าครับ ว่ายน้ำ
<laughs> เร็วๆมาเร็วๆ ขนมอยู่อำเภอโกสัมพีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไปหาได้ไหมอะครับ
อืมไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะ
พ่อดุค่ะ
เดี๋ยวฆ่าพ่อเดี๋ยวฆ่าพ่อน้องขนม
เลยพี่
<laughs> จัดการเลยพี่ <laughs> พี่เกาะสามครับเกาะสามอยู่ในเนี่ยผมเปิดให้แล้ว
Okay.
น้องขนมตามพี่มาเดินดีๆนะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวมันจะสะดุดรักพี่เอา
อืม
ถ้าที่หนึ่งตาเนี้ยเป็นแฟนกับพี่เปล่า
รวยไปเปล่า
เอามาล่ะ
ไม่เอาอะถ้าไม่รวย
นี่นี่นี่ดูไม่รวยอ่ะนี่มาดูนี่ นี่ นี่ไม่รวยหรอ
พี่โชว์อะไรพี่
ปักธงครับปักธง
พี่
ธงหายไปแล้ว
โอ้พี่ผมขอไม่ได้เหรอพี่
ไม่มีผมไม่มีท่าปักธง ผมหยอกหยอกน้องขนมเล่นคนไปไหนหมดนี่
เลยกลัวพี่ข้างล่างห้องน้ำพี่
ห้องน้ำใช่ไหมซุนมันพี่ซุนมัน
พี่วิ่งมาข้างล่างนู้นเลย
ผมรออยู่พี่เอ้า ผมไม่ให้มันยิงพี่ผมไม่ให้มันยิงพี่
ผมไม่รับ
ไหวพี่ไหวไหวพี่ไหว
ถอยก่อนผมพันยาก่อน
หัวแตกพี่หัวแตก
เฮ้ย หัวแตกหัวแตก
พี่สวย
เออพี่กระโดดยิงหัวอะไรเมื่อกี้อะ
โหดป่ะโหดป่ะสี่ตัวพี่สี่ตัว
หมดมากเลยพี่
มาเด้มาเด้มายืนวัดอีกเสเฮ้ยขวามาพี่
อืม
ระวังนะขวามานะ
อยู่ตรงไหนพี่
โอ้ยว่านี่ไง
พี่
พี่เราต้องถอยป่ะพี่เราไปไม่ได้ เราต้องไปทางนู้นเลย
ถอยอ้อม
อ้อมไปเลยอ้อมไปเลยพี่ไปก่อนเลยพี่ว่าเลยเดี๋ยวผมค้ำให้ยิงค้ำให้
อ้อมซ้ายเลย
Okay.
มันก็น่าจะลงล่างอ่ะผมต้องไปเหมือนกัน เฮ้ยข้างหน้ามีไอ้วอลครับ
ไม่เห็นหนาวแล้วครับ
บ้านไม้เห็นไหม ผมเอาบ้านไม้ก่อนนะพี่นะ
พี่ผมตามพี่ไปแล้ว
โอเคพี่สวย มันยังอยู่พี่มันยังอยู่
พี่มาแล้ว
อุ้ยเต็มเลยพี่
พี่หน้าพี่ระวัง
เฮ้ยพี่เต็มเลยพี่
มีข้างนี้ด้วย
ผมตัวนี้ก่อน เว้ยพี่มาหน่อยมาหน่อยผมโดนหัวว้าวผมตายเลย มันจะตายแล้วพี่มันแตกมันจะแตกแล้วน้องขนมสู้ๆนะจ๊ะสวยโอ้โหอย่างโหดเลยพี่ช่าง
พี่
ที่หนึ่งพี่ช่างต้องเอาให้ได้ที่หนึ่งความหวังอยู่ที่พี่แล้ว
แตกหมดแล้วเหรอ
น้องขนมยิงอะไร
ไม่รู้
<laughs> น้องขนมหลังเอ้า
โอ้
โอ้โห
ตายเลย
ตายเลย พี่ช่างสู้ๆนะครับ
พี่
เต็มที่พี่เต็มที่
ผมสู้มันหรอกพี่ผมไม่โหด
ผมว่าโหดอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
พี่มันอยู่ไหนเนี่ย
มันยิงน้องขนมผมฝากแก้แค้นให้มันด้วย ต้นไม้อยู่ได้พี่อุ้ยสายก็มาโอ้โห จะถาโถมอะไรขนาดนี้ ไม่ต้องเก่งพี่สู้ๆโอ้ยหมอพี่เยอะจัง
หมดแล้วพี่เหลือสองลูก
เหลือแค่ 6 คนเองพี่หัวเอาหัวหน่อย
Okay.
อุ้ยพี่ระวัง มันลุมเราเฉยเลย มันไม่ยิงกันด้วย
โอ้พี่มาช่วย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เหมือนมันช่วยกันยิงพี่เลยอ่ะ
โอ้พี่มาช่วยกัน
โอ้
มาเป็นตี้เลยพี่
ได้ที่3 มาพี่เราได้ที่3ว่ะ
ได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
รอเพื่อนผมเลยผมจะจบแล้วพี่
แป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงนะ
รอเพื่อนผมเหมือนกัน
Okay.
เล่นเกม
พี่
เพื่อนสุ่มเจอ
พี่แฟนพี่มาแล้วพี่
ผู้ชายผู้ชาย อะไรนะ
น้องขนม น้องขนมหนีเลยพี่
ผู้ชายเพื่อนสุ่มเจอ
พี่
ครับ
แฟนพี่มาเหรอพี่ระวังนะพี่ระวังนะ
ใช่ พี่พูดหน่อยพี่ช้างพูดหน่อยมันไม่เชื่อ
อะไรพี่
เนี่ยเห็นไหมผู้ชาย
ผู้ชายจริงๆพี่เขาไม่มีผู้หญิงเลยในที่ไม่มีผู้หญิงเลยพี่
มีผู้หญิงที่ไหนสักคนเรา
มีขนมนี่แฟนพี่หมองพี่หมองเขา
ขนม เขาไม่เปิดไหมแฟนน้องคนนี้แฟนน้องหย่องใช่ไหม
พี่หมองอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่เห็นไหม
ใช่ครับ
เออใช่
ไหมพี่ เป็นไงล่ะพี่
โดนดุเลยพี่
แฟนพี่หัวร้อนแล้ว
ดีนะพี่พูดอะดีนะพี่พูดช่วยอะไม่งั้นผมตายเลย
ช่วยพี่นะเนี่ยพี่ว่าจะแจกเลยผมนะ
อ่ะจัดไปเดี๋ยวผมแจกของเลยละกัน
โอเคครับพี่
บัตรเป็นอุ้ยพี่
อะไรพี่
คงต้องเอาพรุ่งนี้แล้วแหละเพราะว่า
โอ้
ผมส่งครบ3 ครั้งแล้ว
โอเคพี่
โอเคครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เขาช่วยผมปิดบังนะเขาช่วยผมปิดบังแฟนผมด้วยนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นคนเทาๆนะฮะ <laughs> ผมเลยอย่างชอบเลยทุกคน <laughs> โอเคท่านผู้ชมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวรับชมไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายอยากดูคลิปอะไรเม้นไว้เลยนะ